ส่วนความคืบหน้านะครับคดีที่คนร้ายนะครับไปแฮ็กตู้ เอ ที เอ็ม ของแบงก์ออมสินปล่อยเป็นโปรแกรมมัลแวร์เข้าไปนะครับก็ได้เงินไปกว่า
ค่ะ
สิบสอง ล้านบาท ล่าสุดเองนะครับเมื่อวานนี้ทางที่ปรึกษาสบสิบนะครับก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเลยนะครับไปสองจังหวัดด้วยกัน ลงพื้นที่ไปที่ภาคใต้นะครับไปทั้งที่ภูเก็ตแล้วก็พังงานะครับดูเหมือนว่าจะได้ข้อมูลหลักฐานเพิ่มเติมนะครับ
ค่ะไปดูจุดแรกกันก่อนคุณผู้ชมคะที่จังหวัดพังงาค่ะเป็นจุดตรงหน้าร้านสียงใกล้กับสามแยกบ้านท่าอยู่อำเภอตะกั่วทุ่งที่จังหวัดพังงานะคะทางพลตำรวจเอกปัญญามาเม่นลงพื้นที่ไปค่ะแล้วก็ได้รับรายงานความคืบหน้าจากชุดสืบสวนนะคะว่าคนร้ายเข้ามาก่อเหตุจริงๆเนี่ยคือตั้งแต่เดือนมีนาคมปีนี้แล้วก็เชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเชื่อมโยงกับกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุล่าสุดค่ะโดยชี้แจงนะคะว่าตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบสาม ถึง สิบเจ็ด มีนาคมที่เข้ามาครั้งนั้นได้เงินไปมากกว่า สี่ ล้านบาทแล้วก็เชื่อว่าเป็นการก่อการของหัวหน้าใหญ่กลุ่มนี้ซึ่งพลตำรวจเอกปัญญาใช้คำว่าชั้นครูค่ะคือคนร้ายมี สาม คนเห็นหน้าชัดเจน หนึ่ง คนมีรถยนต์อีก หนึ่ง คันพฤติกรรมก็คือว่าเข้ามาตั้งแต่ สิบสาม ถึง สิบหก มีนาคมป้อนไวรัสเข้าไปในเครื่องกดเงินสดแล้วก็มากดเงินออกจากตู้ในช่วงกลางคืนนะคะช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืน สิบแปด นาทีจนถึงตีสามสามสิบของวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมเงินในตอนนั้นกดออกไป สี่ล้านห้าแสนหกหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทเข้าใจว่าน่าจะเชื่อมโยงกับการกดเงินอีก ยี่สิบเอ็ด ตู้ที่หายไปครั้งล่าสุดคนร้ายน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันเพราะว่าไปดูแล้วนะคะบัตรที่เขาใช้กดเงินเป็นบัตรเดียวกันกับที่กดในพื้นที่ภูเก็ตสุราษฎร์ธานีและกทมแล้วก็รวมถึงเหตุการณ์ที่ก่อเหตุในช่วงมีนาคมส่วนหนึ่งนะคะเข้าใจว่าที่ไปก่อเหตุตอนแรกเดือนมีนาคมเนี่ยจะเป็นการหาข้อมูลของตู้กดเงินสดแล้วก็เตรียมวิธีการสุดท้ายกลับมาก่อเหตุอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เอาเงินไป สิบสอง ล้านกว่าบาทค่ะ
ลงพื้นที่มาตรวจดูที่พังงานะครับ คดีนี้ ความจริงเกิดมาก่อนแล้วนะครับที่ได้จาก การประมวลตู้นี้นะครับเหตุการณ์ที่เกิดกับตู้นี้กับเกิดที่ ที่ต่างๆในยี่สิบเอ็ดตู้ของธนาคารออมสินเนี่ยก็เรารู้ว่าไอ้ตรงเนี้ยนะครับเหตุที่เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นะครับเป็นชุดของคนร้ายที่น่าเชื่อว่าเป็นชุดชั้นครูหัวหน้า นะครับเพราะว่าคนร้ายเนี่ยตามภาพที่เราเผยแพร่ไปเนี่ย สามคนนะครับ คนหนึ่งเห็นภาพชัดเจนคนนั้นน่าจะมีความรู้ด้านคอมพิวเตอร์นะครับ ครับรถหนึ่งคันนะครับแล้วก็ในวันสุดท้ายของการที่คนร้ายเข้ามาเนี่ยคนร้ายเข้ามาตอนที่สิบสามนะครับมามาทำอะไรกับตู้เนี่ยวันที่สิบสี่ก็เข้ามาสิบห้าเข้ามาสิบหกเข้ามาสิบเจ็ดเนี่ยเข้ามาแล้วก็ช่วงหลังเที่ยงคืนเนี่ยอยู่นานนะครับแล้วก็ ตรวจสอบแล้วมีเงินหายไปทั้งหมด สี่ล้านห้าแสนบาทนะครับ
ครับส่วนอีกหนึ่งจุดนะครับที่จังหวัดภูเก็ตนะครับก็คาดว่าคนร้ายเนี่ยจะเป็นชาวต่างชาติเหมือนกันน่าจะมีไม่เกินสิบคนนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ตัดประเด็นนะครับว่ามีคนไทยคอยให้ความช่วยเหลือหรือเปล่าอย่างที่จังหวัดภูเก็ตเองนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีการเผยแพร่ภาพนะครับเป็นรถยนต์ที่คาดว่าคนร้ายน่าจะใช้ก่อเหตุด้วยนะครับตอนนี้ก็มีการเผยแพร่ภาพออกมาแล้วนะครับเป็นรถยนต์คันนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับส่วนคนร้ายอีกชุดนะครับก็ใช้รถวีออสสีขาวก็น่าจะออกจากภูเก็ตวันที่
ค่ะ
สามสิบเอ็ด กรกฎาคม แล้วก็ไปกดเงินครั้งแรกนะครับ หนึ่ง สิงหาคม เวลาประมาณสักเที่ยงคืนที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีกดไป สี่ ตู้ด้วยกัน จากนั้นก็ไปกดเงินต่อนะครับที่จังหวัดชุมพร ประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรีนะครับก่อนที่จะย้อนมาก่อเหตุอีกครั้งที่จังหวัดภูเก็ตครับ
คนร้ายชุดเนี้ยนะครับรถที่ใช้ มีวีออสสีขาวหนึ่งคัน เรากำลังหา จุดเช่าอยู่ที่ภูเก็ตนะครับรถวีออสคันนี้ ถ้าร้านเช่าที่ไหน นะครับ เห็นว่ามี จี พี เอส ที่ปรากฏ ที่เขามาคืนรถเนี่ย ในคืนวันที่สามสิบเอ็ดนะครับวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งเนี่ยจะปรากฏอยู่แถว สุราษฎร์ธานีนะครับไปถึงชุมพรนะครับ แล้วก็วันที่สอง วันที่สามจะอยู่แถวเพชรบุรีนะครับเพชรบุรีถ้ารถวีออสสีขาวเหล่านั้นเอามาคืนเนี่ยมีความผิดปกติตรงนี้แจ้งเราด้วยนะครับเดี๋ยวทั้งตำรวจจะไปถามตามร้านเช่ารถต่างๆกับอีกอันหนึ่งอีกคันหนึ่งก็คือรถ ฟอร์จูเนอร์สีขาวนะครับกับอีกคันหนึ่งก็คือรถซีวิกสีขาวที่เราพบ มาใช้ในการ กดเงินด้วยเชื่อมต่ออุปกรณ์ด้วยนะครับ
ค่ะตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เร่งตามหาตัวคนร้ายอย่างเต็มที่เลยนะคะและจากการที่ก่อนหน้านี้ชุดสืบสวนคาดการณ์ว่าคนร้ายน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันกับที่เคยก่อเหตุทั้งที่มาเลเซียแล้วก็ที่ไต้หวันเพราะฉะนั้นตอนนี้ทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก็ต้องไปเร่งตรวจสอบนะคะว่าคนร้ายนี้มาจากประเทศไหน
ครับ
ประเทศแรกๆที่จะเข้าไปสุ่มตรวจก็คือรัสเซียโรมาเนียแล้วก็ลัตเวียค่ะคือต้องไปดูเลยว่าใครเข้ามาประเทศบ้างแยกทั้งเป็นกลุ่มเพศชายเพศหญิงแล้วก็เปรียบเทียบภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะ
ครับก็คือต้องนำไปเปรียบเทียบนะครับกับฐานข้อมูลนะครับที่มีอยู่นะครับทางผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองพลตำรวจโทณัฐธร
ค่ะ
เพาะสุนทรนะครับก็บอกนะครับว่าการตรวจสอบนั้นเป็นไปตามขั้นตอนนะครับอย่างที่คุณนิการเล่าให้ฟังก็จะมีการแยกนะครับว่าเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงนำมาเปรียบเทียบนะครับกับภาพของผู้ต้องสงสัยที่ได้จากกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆแต่ต้องยอมรับนะครับว่าภาพที่มีการบันทึกได้นั้นส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับตอนนี้สั่งให้ฝ่ายสืบสวนนะครับตั้งทีมขึ้นมาตรวจสอบกับฐานข้อมูลที่มีอยู่แล้ว
ค่ะ
นอกจากนี้นะครับที่ผ่านมานะครับทางสตมนะครับก็มีการร่วมประชุมกับทางพลตำรวจเอกปัญญามาเม่นที่ปรึกษาสบสิบก็นำข้อมูลนะครับส่วนอื่นๆเนี่ยมาตรวจสอบเปรียบเทียบกับฐานข้อมูลที่มีอยู่ซึ่งในส่วนของสตมนะครับก็เป็นหน่วยงานที่จะคอยสนับสนุนเพิ่มเติมเนื่องจากคดีนี้เองนะครับก็มีผู้รับผิดชอบก็คือทางพลตำรวจเอกปัญญามาเม่นเป็นหัวหน้าทีมในการสืบสวนซึ่งทางสตมเองก็พร้อมนะครับที่จะให้ความร่วมมือนะครับในการตรวจสอบอย่างเต็มที่ครับ
ผู้ต้องหาหรือผู้ต้องสงสัยที่ก่อ คดีในไต้หวันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็นรัสเซียโรมาเนีย แล้วก็แลตเวีย เราได้ข้อมูลมาเราก็ไล่ไปทีละส่วน รวมทั้งการแยกประเภทด้วยว่าเราจะไล่สอบกับใครบ้าง คนที่เข้ามามีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายทั้งผู้ต้องสงสัยผู้ชาย เราก็จะแยกจะไล่เฉพาะผู้ชายในช่วงอายุที่ต้องสงสัยหรือได้รูปถ่ายมา
ค่ะนอกจากการติดตามคนร้ายในคดีนี้นะคะที่ผ่านมาสตมยังคงเดินหน้ากวาดล้างอาชญากรข้ามชาติหรือว่าคนต่างชาติที่ทำผิดกฎหมายอย่างเต็มที่ค่ะถ้าไปดูตัวเลขสถิตินะคะสำหรับการจับกุมคนต่างชาติที่อยู่ในประเทศไทยอย่างผิดกฎหมายตั้งแต่มกราคมปีนี้จนถึงเดือนสิงหาคมค่ะจับกุมได้ เก้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก รายเดือนสิงหาคมจับกุมได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า คน ส่วนเดือนมีนาคมจับกุมได้เยอะที่สุด หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบสอง คนค่ะ เจ้าหน้าที่บอกว่าจะเร่งส่งตัวกลับประเทศให้เร็วที่สุด แล้วก็ป้องกันปราบปรามไม่ให้ใช้ประเทศไทยเป็นฐานในการทำผิด แล้วก็เป็นแหล่งหลบซ่อนตัว ล่าสุดนะคะยังไปแถลงการจับกุมกลุ่มผู้อาชญากรรมต่างชาติที่หลบหนีมาอยู่ในประเทศไทย อย่างเช่นคนจีนที่มาฉ้อโกงภาษีรัฐบาล มูลค่าความเสียหายสูงถึง หนึ่งพันห้าสิบ ล้านบาท ลักลอบขนส่งสารต้องห้ามอันตรายข้ามชาติ เจ้าหน้าที่ยังจับกุมนายสมอนิคอฟ วาซิลี ซึ่งเป็นชายชาวรัสเซีย ความผิดคือฉ้อโกง ปลอมแปลงเอกสารการก่อสร้างของรัฐบาล ติดสินบนเจ้าหน้าที่มีนายมาคุส แอนเด เป็นสัญชาติเยอรมันนะคะที่หลบหนีหนี้แล้วก็หนีหมายศาลมาอยู่ที่ประเทศไทย มีชายชาวฝรั่งเศสนะคะที่ก่อเหตุข่มขืนลูกสาวตัวเอง ทั้งหมดนี้จะถูกนำตัวดำเนินคดีส่งที่ประเทศต้นทางต่อไปค่ะ
ครับก็ต้องเร่งส่งตัวกลับประเทศนะครับไปดำเนินคดีที่ประเทศของตัวเองนะครับถือว่าเป็นหนึ่งภารกิจหลักนะครับที่จะกวาดล้างในเรื่องของอาชญากรต่างชาตินะครับที่เข้ามาหลบซ่อนอยู่ในประเทศไทยครับ
ค่ะ